สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมครับ YaTalibn นะครับวันนี้เรามาทำในคลิปของปืนที่จะล้างบางโปรได้ ก็เข้ามาในห้องก็เจอโปรเกือบทุกห้องเลยนะครับนี่นี่โปรฟาร์มัสระเบิดอันนี้ห้องแรกนะเดี๋ยวผมจะไปห้องสองนะครับเดี๋ยวเจอกันห้องสอง อันที่สองก็เป็น เอ เค เอฟ ซี ครับผม โคตรแบบว่า แบบแบบหมั่นไส้มากดูดูไม่ได้เกิดดูดูไหนไหนไหนตัวเนี้ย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  ดูดู แล้วก็มีสไนอีกสไนรัวอีกอยู่ฝั่งผม แล้วอีกฝั่งนึงก็เป็น เอ เค โปเยอะมากครับผมมีทั้ง อาร์ พี จี อะไรต่ออะไรครับผม บอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรเยอะ ดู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 สภาพ ดู จากที่เกิดการมีโปรเยอะในเซิร์ฟเวอร์แบบนี้ทำให้ผมคิดถึงปืนหนึ่งนะครับใน Just Cause สามนะครับที่สามารถแบบว่ายิงโปรกระจุยได้กว่า PB อีก อาร์ พี จี ที่ซ้ายอ่ะลองดูครับนี่การยิงหนึ่งนัด ดูครับปุ้มมึงดู สุดยอดทางมะพร้าวยิงทีนี่ขี้ทะลักครับผม
It's a fucking nuke.
โอ้โหแบบว่าแรงแรงมากครับปืนนี้แรงมากเดี๋ยวเราลองมาดูอีกช็อตหนึ่งตอนยิงเกาะนี่เรามาดูนะยิงหมู่บ้านหมู่บ้านนี้เลยนัดเดียว
Just chaos. Pure chaos.
อาร์ พีจี ยิงสิบนัดมันแค่แบบ
Look at that.
วงวงแหละอันนี้นัดเดียวดูนะปุ้ม เพื่อนเพื่อนลองสังเกตครับลองคิดครับว่าถ้าปืนนี้เข้ามาใน PB แบบ เข้ามาแบบโปรไม่ได้นะแบบมีเฉพาะแต่แอดมินอย่างเดียวอะ
Think twice.
มีเฉพาะ จี เอฟ เอาแบบไปล้างโปรอ่ะผมคิดแล้วปัญหานะดูดิยิงทีแบบ อือหือเซิร์ฟแหลกแน่นอน
Alright,
ห้องนี่แตก
here's some more gameplay.
โปรนี่หลุดกระจุยแน่นอนหลุดทั้งห้องอะผมว่า อือหือ โคตรจะแรงครับท่านผู้ชม
It's a fucking nuke.
ก็ผมอยากให้ทุกคนเลิกเล่นโปรนะครับถ้ามันยัง แต่ผมว่ามันเลิกไม่ได้หรอกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันไม่ใช่อยู่ที่คนเล่นหรอกเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
Just chaos. Pure chaos.
นี่มาดูอันนี้
Look at that.
นะครับ จากนั้นเปิดฟังก์ชันเปลี่ยนอาวุธทันทีนะครับ
อ่าครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปของ
ก็คือการ
Channel หนึ่งใน YouTube ครับ
กดเอฟ สองแล้วจะเสกปืนนะครับจากนั้นกด Insert เพื่อปิดเมนูทั้งหมดออกไปจากนั้นกดเอฟ
ที่มาแบบว่ารีวิวโปรให้ดู Insert ออกไปนะครับ
สองเพื่อเสกปืนนะครับ
ครับดูครับผม นะครับเหลือครับ
จากนั้นกด Enter เพื่อปิดหน้าต่างปืนออกไปนะครับ
ทำเป็นพูดเพราะครับผม
จากนั้นตอนนี้มันก็จะยิงทะลุได้แล้วนะครับ
ไม่ได้ช่วยดูเท่เลยเพราะว่า
เราสามารถยิงค้างได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ
มีคนแบบนี้แหละ มีคนที่มาสอนโปรสอนอะไรมาแจกโปรหรือว่ามาแนะนำ
มันจะทะลุไปถึงข้างหลังเลยนะครับสังเกตนะครับ
ทำให้เด็กเกิดแบบความอยากเล่น
เรายืนอยู่ข้างหลังหิน แต่ว่ากระสุนสามารถ
มันทำให้เด็กมันก็เล่นกันไม่เลิก
ผ่านหินไปได้นะครับ
ก็เพราะคนแบบนี้แหละ โตโตแล้วครับผมยังนำเด็กในทางที่ผิด
อ่าผมขอกินน้ำแป๊บหนึ่งเนาะ
ผมก็ขอพูดไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า channel ไหนที่แบบรีวิวโปรนี่ กากครับ มันไม่ใช่ channel ดีๆในที่ยูทูบเบอร์เขาทำกันยูทูบเบอร์เขา
อ่านี่นะครับ นี่จะเป็นการวิธีการเบื้องต้นที่จะใช้โปรอาร์
cast เกมอะไรกันดีๆดีๆกันทั้งเพ อันนี้มาเล่นโปรโชว์โหโคตรเท่เลยครับทำเป็นพูดเพราะด้วยครับ
พี จี นะครับ อ่าส่วนใคร
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าชอบหรือว่ายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ
อ่าเราสามารถคลิกค้างได้ทั้งแมปเลยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการ
สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมจุ๊บๆ